สวัสดีครับวันนี้พบกับ Kru Golf เช่นเคยนะครับในวิชาสุขศึกษาวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของระบบประสาทและต่อมไร้ท่อนะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องของการทำงานของระบบประสาทเนาะว่าทำยังไงบ้างนะครับ ไปดูได้เลยครับ การทำงานของระบบประสาทนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับอวัยวะนะครับ รับความรู้สึกนะครับ รับความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสนะครับ ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นผิวหนังและกล้ามเนื้อ นะครับนี่ คือการทำงานเนาะอวัยวะรับความรู้สึกนะครับ ต่อเลย เส้นประสาทนะครับนี่เส้นประสาททำหน้าที่รับส่งนะครับ รับและส่งกระแสประสาทหรือกระแสความรู้สึกต่างๆของร่างกายนะครับ ผ่านเข้าสู่ไขสันหลังไปยังสมองครับ และจากสมองไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับมีเส้นประสาท เนาะอันแรกเป็นอวัยวะรับความรู้สึกต่างๆนะครับ อันที่2เนี่ยเป็นเส้นประสาทและ นะครับที่จะส่งความรู้สึกต่างๆเนี่ยไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ดูจากตามรูปได้เลย นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป อวัยวะที่3เนาะสมองนะครับ และไขสันหลังนะครับ สมองนะครับนะควบคุมความคิด ความจำและความรู้สึกเนี่ยเช่นการเห็นนะครับ การได้ยินนะครับกลิ่น รสสัมผัสนะครับ ส่วนไขสันหลังเนี่ยจะเป็นทางผ่านของ กระแสประสาทนะครับ ไปสู่อวัยวะท่อนล่าง นะครับ ก็ดูจากรูปนะจะมีสมองเส้นประสาทไขสันหลังนะครับ ในร่างกายของมนุษย์เราเนาะก็จะมี เนี่ยอวัยวะเหล่านี้อยู่นะครับที่เรารู้สึก นะครับเจ็บปวดอะไรต่างๆเนี่ย นี่เลยนะครับ อ่ะต่อไป อวัยวะ สุดท้ายแล้วเนาะ ประสาทอัตโนมัติครับ อันนี้คือควบคุมนะครับเกี่ยวกับการย่อยอาหารเนาะการเต้นของหัวใจและกิจกรรมอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของ ประสาทส่วนกลาง นะครับ ถ้าระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกตินะครับ อาจจะทำให้เกิดอาการหัวใจเต้นเร็วหรือเต้นช้าเกินไป ความดันโลหิตต่ำหรือสูงนะครับ ระบบการย่อยอาหารผิดปกติทำให้เกิดอาการเช่น ท้องผูกหรือท้องเสียนะครับ ท้องอืดแล้วก็อาหารไม่ย่อย นะครับ และนี่ก็คือนะการทำงานนะครับของระบบประสาทนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ เลื่อนกลับไปฟังดูแต่ต้นคลิปนะครับนะอันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้ว นะครับหวังว่าได้จะได้ความรู้นะครับในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของวิธีการดูแลรักษาระบบประสาทนะครับเราต้องดูแลยังไงอาหารการกิน ควรที่จะทานอะไรบ้างนะครับควรที่จะกินอาหารประเภทไหนนะครับเอาไว้มา ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ